โอเคค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ จากที่ห่างหายไปนานเลยนะคะ เราก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย เป็นอาทิตย์เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะมาขาย ไอ ดี เกมเศรษฐีราคาถูกๆ สำหรับคนที่งบไม่ถึง ห้าร้อย นะคะ สำหรับคนที่งบน้อยเลย โอเคนะ ไอ ดี นี้นะคะ ก็เลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ทองมีอยู่ สองล้านนะคะ ระบบ Android นะคะ iOS แล้วก็ Android ก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ เพราะว่าเพชรทองมันไม่เยอะเนาะ อ่า ลูกเต๋าก็จะเป็นลูกเต๋าเพนกวินนะคะ เรามาดูการ์ดตัวละครกันนะคะ การ์ดตัวละครก็มีตามนี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาตัวหลักๆให้ดูแล้วกัน ตัวหลักๆก็จะเป็นเทอร์เซียนะคะเนี่ย เขาเทอร์เซียแล้วก็จะเป็นชูชู แอมเบอร์นะคะ แล้วก็รีมัส มีลูกหมาเซอร์ลอสด้วยนะคะ ดาร์กไมอา ดาร์กเนวาน่า มีตำรวจเทียนด้วยนะคะ เป็นตัวละครเก่าสุดฮิตเลยนะตัวนี้ มารีอองเน็ต ไมอาตัวเดิมสายล้มละลายเลย แล้วก็คิวปิดเนี่ย อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวหลักๆแค่มีรีมัส ชูชู แล้วก็แอมเบอร์ แล้วก็ ดาร์กไมอาก็คุ้มแล้วนะ ส่วนอัญมณีค่ะ ก็ตามนี้เลยนะ การ์ดทุกใบก็ติดอัญมณีเกือบทุกอันเลยนะ ส่วนจี้เครื่องรางนะคะ ที่อัพเต็มเลเวลเจ็ดของ S บวกนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่สิบ ชิ้นเลยนะคะ เนี่ย เยอะเลยนะ มี สี่สิบ ชิ้นนะคะ ส่วนที่ยังไม่ได้อัพนะคะ ก็ตามนี้เลย จี้หลักๆนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ไฮเทคนะ แล้วก็จะเป็นหมวก หมวกนักแข่งไล่ล่านะคะ ออปชั่นก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมวกนักแข่งความเร็วสูงก็จะเป็นออกเกาะล้าง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกอันนี้ก็จะเป็น ตัดนางฟ้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ปืนฟองสบู่ มีบัฟด้วย หมัดเคาน์เตอร์ แล้วก็จะเป็นหมีไฟ แทมบูรีน เจ็ตแพ็คเคาน์เตอร์นะคะ เจ็ตแพ็คบลูสกายก็มีนะคะ ออปชั่นก็ออกเกาะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีถุงมือทำลายลูกเต๋าด้วย หุ่นยนต์แม่เหล็ก มีไกด์นรก มีป้ายแดง แมวบงกร เบงกร แล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบแลนลอสนะคะ ออปชันก็ตัดนางฟ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ของ ไอ ดี นี้นะ G Off ก็มีตัดนางฟ้าออกเกาะครบเลย คุ้มๆเลยทีเดียว ไอ ดี นี้นะคะ ก็ขายกันในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มเลยนะคะ สำหรับคนที่งบไม่ถึง ห้าร้อย นะ โอเคค่ะ สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเอง โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันนะ